สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมถ้วยเผือกครับ เป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ ตัวเนื้อขนมถ้วยเนี่ยมีรสชาติหวานมันหอม แล้วก็เนื้อเนียนนุ่มละมุนมากๆเลยนะครับ พิเศษก็คือวันนี้เราใส่เนื้อเผือกเข้าไปด้วยนะครับ เวลาทานก็จะมีเนื้อเผือกให้เคี้ยวหนึบหนับเพิ่มความอร่อยเพิ่มความมันไปด้วยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ส่วนผสมส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งขนมถ้วยนะครับ เราใช้น้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร กะทิ 250 มิลลิลิตร ใบเตยประมาณ 5-6 ใบ เรานำมาหั่นให้เป็นท่อนประมาณ 2 ใบนะครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลปี๊บ 120 กรัม เผือกหั่นเต๋าต้มสุกประมาณ 100 กรัม แป้งข้าวเจ้า 70 กรัม แล้วก็แป้งมัน 15 กรัมครับ ต่อไปในส่วนของกะทิสำหรับราดหน้านะครับ เราใช้กะทิ 400 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 25 กรัม แป้งข้าวเจ้า 20 กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับ สุดท้ายก็เป็นถ้วยตะไลสำหรับใส่ขนมถ้วยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาต้มเผือกก่อนนะครับ เรานำน้ำเปล่าไปตั้งให้เดือด จากนั้นเราก็นำเผือกหั่นเต๋าไปต้มให้สุกเลยครับ daddy ใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาทีนะครับ หรือเพื่อนๆลองตักมาชิมดูก็ได้นะครับ ถ้าเผือกนิ่มแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำแป้งขนมถ้วยกันนะครับ อย่างแรกเราใส่น้ำตาลปี๊บลงในอ่างผสม ตามด้วยกะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้าลงไปครับ แล้วเราก็ใส่ใบเตยที่เราหั่นเป็นท่อนลงไปครับ จากนั้นเราขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะได้มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ ขยำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมกะทิที่เหลือ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ขยำต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ พอแป้งทุกอย่างละลายหมดแล้ว เราก็นำมากรองครับ เพื่อจะกรองเอาใบเตยออก แล้วก็กรองเศษแป้งที่ยังเหลือออกไปด้วยนะครับ เราก็จะได้แป้งสำหรับทำขนมถ้วยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้านะครับ เราใส่กะทิลงไปตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เป็นแป้งข้าวเจ้าครับ เสร็จแล้วเราคนให้ทุกอย่างเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนแป้งละลายหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรอง1รอบนะครับ เพื่อกรองเศษแป้งที่มันยังเหลือเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับกะทิราดหน้าแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมนึ่งได้เลยนะครับ daddy ตั้งน้ำในซึ้งให้เดือด ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับ ตัวไอน้ำเนี่ยจะได้มีความหอมของใบเตยครับ จากนั้นเรานำถ้วยตะไลไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 10 นาทีนะครับ เทคนิคนี้จะทำให้ขนมถ้วยเนี่ยมันร่อนแล้วก็ไม่ติดกับถ้วยตะไลด้วยครับ ก่อนที่เราจะนึ่งนะครับ เราจะนำแป้งขนมถ้วยเนี่ยมาคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ภาชนะสำหรับหยอดนะครับ daddy จะใช้เป็นเหยือกนะครับ เวลาเราหยอดเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนมือนะครับ พอเรานึ่งถ้วยตะไลครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็นำแป้งขนมถ้วยลงไปหยอดได้เลยครับ daddy จะหยอดลงไปครึ่งหนึ่งของถ้วยก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อของเผือกใส่ลงไปด้วยนะครับ ถ้าของใครไม่ใส่เนื้อเผือกลงไปนะครับ เราก็ใส่แป้งขนมถ้วยลงไป2ใน3ของถ้วยเลยนะครับ เราเหลือส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่หน้ากะทิด้วยนะครับ พอเราหยอดครบทุกถ้วยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนื้อเผือกหั่นเต๋าเนี่ยมาใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะได้เคี้ยวเนื้อเผือกหนึบหนับมันๆไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นการเพิ่มความอร่อยให้กับขนมถ้วยของเราด้วยนะครับ พอเราใส่เนื้อเผือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝานึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 15 นาทีครับ ตัวฝาซึ้งเพื่อนๆจะต้องห่อด้วยผ้าขาวบางด้วยนะครับ ตัวไอน้ำจะได้ไม่หยดลงในหน้าขนมครับ พอเรานึ่งครบ 15 นาที ตัวชั้นที่เป็นแป้งขนมถ้วยของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหน้ากะทิเนี่ยมาหยอดลงไปนะครับ ตัวหน้ากะทิเนี่ย daddy ก็จะเทใส่เหยือกนะครับ เวลาเราหยอดจะได้หยอดง่ายแล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับ เราก็หยอดไปจนเต็มถ้วยเลยนะครับ พอเราหยอดหน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนึ่งต่อด้วยไฟแรงอีกประมาณ 15 นาทีครับ ตัวหน้ากะทิก่อนที่เราจะนำมาหยอดเราจะต้องคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าตัวส่วนผสมของหน้ากะทิเนี่ยมันมีแป้งด้วยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยอาจจะนอนก้นได้นะครับ พอเรานึ่งด้วยไฟแรงครบ 15 นาที ตัวขนมถ้วยของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกมาจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมถ้วยเผือกครับ สูตรนี้ตัวแป้งเนี่ยมีรสชาติหวานมันหอมนะครับ แล้วหน้ากะทิเนี่ยก็มีความมันๆเค็มๆ แล้วก็แตกมันสวยมากๆเลยนะครับ เวลาเราทานเนี่ยก็จะมีเนื้อเผือกให้เคี้ยวเพิ่มความหนึบหนับเข้าไปอีกนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานทำขายหรือจะนำไปทำบุญก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ